แป๊บนึง สวัสดีค่ะ เป็นไงคะ ถามว่าอันนี้กินนานแค่ไหนคะ กินขวดเดียวก็เห็นผลแล้วค่ะ หนึ่งกระปุกนะคะ จะมีหกสิบเม็ดนะคะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สามกระปุก หนึ่งพัน ส่งฟรีนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาสาวลับแลได้นะคะ เข้าได้เข้ากลุ่มหวยของสาวลับแลด้วยนะคะ แก้ปวดเข่าปวดกระดูกโรคเกาต์ปวดหลังปวดเอวข้อเข่าเสื่อมกระดูกผุกระดูกพรุนค่ะดีมากเลยค่ะ รับประกันค่ะ ถ้าทานตามที่แอดบอกนะคะ เห็นผลแน่นอนค่ะ ได้เข้ากลุ่มสาวลับแลด้วยนะคะ มีอย.นะคะ ปลอดภัยนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ เป็นแคลเซียมนะคะ ใครที่เป็นโรคเกาต์ปวดหลังปวดเอวข้อเข่าเสื่อมกระดูกผุกระดูกพรุนนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก หนึ่ง สี่ หก สี่ ค่ะ รับประกันเลยค่ะ ได้เข้ากลุ่มด้วยนะคะ ทักมานะคะ หกสิบเม็ด สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ลดราคานะคะ แอดมานะคะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับช่องสาวหนองคาย Channel ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธเนาะค่ะ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบห้าค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซุผู้ซุคนค่ะ ค่ะ ก็ไอ้มื้อนี้เราก็มาพบแนวทางของสาวลับแลค่ะ วันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กะมาแนะนำสินค้ากันก่อนเด้อค่ะว่าไอ้มีสินค้าตัวใดค่ะ ที่ว่าสิมาแนะนำค่ะ ค่ะ ไอ้แอดก็อยากฝากที่ว่าผู้ใดเด้อค่ะ ที่ว่าปวดข้อปวดเข่ากระดูกกระเดี่ยวค่ะ ไขข้อกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่าโรคเกาต์ค่ะ ไอ้ปวดเมื่อยนี่ ปวดกระดูกกระเดี่ยวนี่ ผู้ใดกินก็หายเด้อค่ะ ผู้ใดกินก็หาย แนะนำว่ายาแคลแม็กแคลเซียมค่ะ แก้ปวดเมื่อยค่ะ แก้ปวดข้อปวดเข่ากระดูกกระเดี่ยวค่ะ แล้วก็ไอ้ยาแคลแม็กแคลเซียมนี่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันค่ะ คือแบบแอดแนะนำเลยค่ะว่าสุดยอดเลยค่ะ ค่ะ ยาแคลแม็กแคลเซียมนี่ค่ะ ค่ะ ไอ้ และก็ผู้ใดที่ว่าสนใจยาแคลแม็กแคลเซียมค่ะ แก้ปวดเมื่อยค่ะ ปวดกระดูกกระเดี่ยวนี่ก็ติดต่อแอดมาได้เลยเด้อค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด ค่ะ ค่ะ หรือว่าไอ้ ค่ะ หรือว่าผู้ใดสนใจเด้อค่ะก็ติดต่อกับทางแอดมาได้เลยเด้อค่ะ ค่ะ สามกระปุก หนึ่งพัน บาทค่ะ สามกระปุก หนึ่งพัน ค่ะ ช่วงโปรโมชั่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก่อนที่ว่าสิมาติดตามแนวทางของสาวลับแลค่ะ เพิ่นวิ่งบนหาค่ะ สิบล้านเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะ วิ่งบน ห้าสิบล้านเปอร์เซ็นต์ จับคู่สองตัวบนล่างค่ะ มี สามสอง ห้าสอง สี่สองค่ะ หกสอง เจ็ดสองค่ะ จับคู่สามตัวบนค่ะ ห้าสองแปด ห้าสองสาม ห้าเจ็ดแปด ศูนย์สองแปด ศูนย์ เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดสามค่ะ ค่ะ นี่ก็คือแนวทางของสาวลับแลค่ะ งวดวันที่ สิบหก ค่ะ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ เพิ่นก็เน้นมาให้ ก็คือห้าสองค่ะ เน้นมาให้ห้าสองเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ แล้วก็เลขสามตัวเพิ่นก็เน้นมาให้ห้าสองแปดค่ะ ห้าสองแปดเด้อค่ะ ที่เพิ่นเน้นมาให้ค่ะ วิ่งบนห้าสิบล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ จับคู่สองตัวบนล่างกะสามสอง ห้าสอง สี่สอง หกสอง เจ็ดสองค่ะ แล้วก็เน้นนะคะ เน้นทางเดียวค่ะ ก็คือห้าสองเด้อค่ะ เน้นห้าสองค่ะ จับคู่สามตัวบนค่ะ จับคู่สามตัวบน ห้าสองแปด ห้าสองสาม ห้าเจ็ดแปด ศูนย์สองแปด ศูนย์เจ็ดแปดค่ะ แล้วก็ศูนย์เจ็ดสาม สิเน้นมาให้ชุดหนึ่งเด้อค่ะ ก็คือห้าสองแปดค่ะ ค่ะ นี่ก็คือแนวทางของสาวลับแลค่ะ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ค่ะ ผู้ใดที่ว่ามีน้ำจิตน้ำใจค่ากาแฟเด้อค่ะ กะที่ว่าสนใจที่ว่าสิโอนค่ากาแฟค่ากระดาษไปให้เพิ่นกะ ผู้ใดที่ว่ามีน้ำจิตน้ำใจกะติดต่อแอดมาได้เลยเด้อค่ะ ค่ะ หรือว่าอาจจะโอนให้เพิ่นเองกะเดี๋ยวแอดสิถิ้มเบอร์โทรเพิ่นไว้ให้เด้อค่ะ ของสาวลับแลค่ะ สิถิ้มเบอร์โทรของสาวลับแลไว้ให้เด้อค่ะช่วงค่ะ เดี๋ยวแอดสิเอาให้เบิ่งเด้อค่ะว่าแนวทางของเพิ่นงวดนี้มีตัวใดแหน่ค่ะ แล้วก็สิเน้นตัวใดแหน่ กระดาษกะสิยับนิดนึงเด้อค่ะ กระดาษกะสิยับนิดนึงกะ เด็กน้อยเนาะค่ะ เด็กน้อยเขาเล่นค่ะ นี่ค่ะ สาวลับแลงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิ่งบนห้าค่ะ สิบล้านเปอร์เซ็นต์ จับคู่สองตัวบนล่างกะ สามสอง ห้าสอง สี่สอง หกสอง เจ็ดสอง ค่ะ แล้วก็เน้นมาให้ชุดเดียวก็คือห้าสองเด้อค่ะ แล้วก็จับคู่สามตัวบนค่ะ ห้าสองแปด ห้าสองสาม ห้าเจ็ดแปด ศูนย์สองแปด ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดสาม ค่ะ แล้วก็เน้นมาให้ชุดเดียวคือกันเด้อค่ะ สามตัวค่ะ ก็สิเป็นห้าสองแปดค่ะ นี่ก็คือแนวทางของ สาวลับแลค่ะ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นำแน่เด้อค่ะ กับทางช่องสาวหนองคาย แล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามช่องจนจบเด้อค่ะ ติดตามช่องจนจบคลิปค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซุผู้ซุคนค่ะ นี่ก็คือแนวทางของสาวลับแลงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ฝากกด Subscribe ให้นำแน่เด้อค่ะกะขอโทษขออภัยที่เสียงดังเด้อค่ะ ค่ะ ของเพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วเด้อค่ะ สิบแปดก็เข้าค่ะ สิบเก้าก็เข้าค่ะ คันผู้ใดตัดเล่น เลขสามตัวตัดเล่นนำแน่เด้อค่ะ ตัดเล่นสองตัวด้วยนะคะ เลขสามตัวตัดเล่นสองตัวได้นะคะ ฝากตัดเล่นนำแน่เด้อค่ะ เลขสอง เอ้ย เลขสามตัวฝากตัดเล่นนำแน่เด้อค่ะ นี่ก็คือแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้นำแน่เด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนค่ะ สาวลับแลนี่ก็เข้ามาแล้วเด้อค่ะ เข้ามาแล้วหลายงวดแล้วค่ะ เข้ามาหลายงวดแล้วเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเด้อค่ะ ก็สิได้บ่พลาดคลิปเสียงหรือว่าคลิปที่แอดนำมาเสนอค่ะ เอาลงช่องค่ะก็ขอฝากเบิ่งคลิปให้จบคลิปเด้อค่ะ ฝากติดตามทุกคลิปด้วยเด้อค่ะ เบิ่งคลิปให้จบทุกคลิปเด้อค่ะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องค่ะ นี่คือแนวทางสาวลับแลงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิ่งบน ห้าสิบ ล้านค่ะ เปอร์เซ็นต์เด้อ จับคู่สองตัวบนล่าง สามสอง ห้าสอง สี่สอง หกสอง เจ็ดสอง เน้นที่ห้าสองตัวเดียวเด้อค่ะ จับคู่สามตัวบนก็สิมี ห้าสองแปด ห้าสองสาม ห้าเจ็ดแปด ศูนย์สองแปด ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดสาม ค่ะ เน้นมาให้ชุดหนึ่งก็คือห้าสองแปดค่ะ เลขสามตัวกะตัดเลนได้เด้อค่ะ ผู้ใดงบน้อยงบหลายกะตามกำลังศรัทธาค่ะ ค่ะ นี่ก็ คือเลขสามตัวค่ะ ค่ะ กะอาจสิมืดเด้อค่ะ อาจสิมืดแหน่เด้อค่ะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้นำแหน่เด้อค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ